สวัสดีครับอยู่กับผมแซมคนเซราะกราวนะ นี่ก็ นี่นะพามาดูน้ำในนานะ ในสระในบ่อเต็มแล้วนะเนี่ยครับ น้ำปลาวิ่งขึ้นนะปลาวิ่งเข้านาเข้าสระนะดูฝั่งนี้นะ น้ำไหลไม่ทันนะครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่ครับ ดีแล้ววันนี้ไม่ได้ตัดหญ้านะนี่ครับน้ำลงนะ ตัวนี้จะเป็นร่องน้ำที่เขาขุดนะ นี่ครับปลาวิ่งเข้าบ่อครับ ว่าอยู่นะทำไมน้ำมันไหลไม่ทันนะ เดี๋ยวไปดูปากท่อกันผม นี่ โอ้มีปลาใหญ่ๆนะ โอ้ปากท่อเราไหลไม่ทันครับ เดี๋ยวเราไปเอียงก่อนครับลงได้หรือเปล่าเนี่ย ลึกนะเนี่ย หาวิธีลงกันนะครับนู่น เราใส่ลงลึกก็ไม่ได้นะ เพราะน้ำเดี๋ยวมันจะดันขึ้นนะ ป่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่อื่นนะ โอ้โหดูน้ำนะ เดี๋ยวลูกปลาซิวครับ ปลาหมอ นี่นะ น้ำตัวที่ผมสูบอยู่ตรงนี้นะ ตรงนั้นก็เป็นท่อครับ ท่อมันจะเป็นอะไร เขาเรียกอะไรนะตรงนั้น ก็ใส่ผ้าเขียวนะ ดักปลาครับผม มาดูครับ ใครเนาะมาดักปลาตัวนี้นะ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะนี่นะ ไหนนะผ้าเขียวเขา เฮ้ย ไม่เห็นผ้าเขียว เห็นแต่ปลาเล่นน้ำนะไป ไปดูที่อื่นต่อครับ นี่ครับ พายระวิระวือครับ มาดู ในนาเลยนะ เต็มเลยครับน้ำเต็มครับน้ำล้น น้ำมาจากข้างบนนะมาจากวัดนะ โอ้โหอยู่ตามถนนนะ นี่ครับ ถนนชนบทจริงๆครับ เมื่อคืนน้ำมันน่าจะขึ้นเยอะกว่านี้นะเนี่ย ทุ่งนานะ เต็มมาถึงถนนเลยนะ นี่ครับ สวัสดียังคนดูสองท่านนะครับผม นี่ครับ ส่วนตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ ประจำครับเนี่ย หนูกินไม่พอนะ นี่นะ <laughs> หนูกินข้าวไม่พอเนี่ยครับ ทะลุที่เดิมนะ ท่ออยู่นู่นนะท่อน้ำอะ เนี่ยน้ำก็เต็มนะ เพราะฝนเมื่อคืนครับผม เนี่ย นี่นะ ท่วมถนนเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะระบายไปยังไงนะ น้ำระบายไม่ทันครับ ก็ขี่รถก็ยากนี่ครับ ตรงนี้ก็ท่วมเต็มเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเข้าสระนะ เข้าสระก็ตอนน่าจะวิ่งลงไปทางนาข้างล่างนะ เดี๋ยวพาขี่รถไปดูนะ โอ้โห ขี่ยากไหมนะครับ นี่ครับ เข้าสระปูอีนะ ช่วงนี้ลูกปลาเยอะครับ โอ้โห ไม่ต้องไปไกลครับ เดี๋ยวจะไปดูนายายเพ็ญ เอ้ย นายายเพ็ญก่อนครับ แต่เราจะไปได้หรือไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะไปได้หรือเปล่านะ นายายเพ็ญนะ เนี่ยนะ สระเนี่ยนะ ตอนนี้สูบแต่นั้นไม่มีน้ำนะ ได้น้ำมาจากเนี่ย น้ำมันไหลลงฝั่งนี้ครับ นี่ มาดูสระนี่นะ สระยาวนะ เป็นคลองยาวเนี่ย น้ำขุ่นเข้าครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนายายเพ็ญก่อนครับ ว่ามีน้ำหรือเปล่า น่าจะไม่มีน้ำนะ ถ้าน้ำเข้าก็ต้องเข้าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวขับยากครับ เดี๋ยว แวะไปดูดีกว่าสักหน่อย นี่ครับ ข้าวผมอะ ต้น เขาเรียกต้นอะไร ต้นสโหน ต้นสโหน สโหน นี่นะ ขึ้นเต็มเลยนะ เนี่ย ไม่รู้จะทำไงนะ เลยไม่ตัดครับปีนี้ เลยก็ปล่อยเลยครับ ไม่ตัดไม่อะไรเลยครับ นี่นะ ทางเข้านา ประมาณนี้นะ ทางเข้านานะ โอ้ย จะได้ข้าวกินไหมเนาะปีนี้นี่ ทางก็สูงนะ โอ้โห น้ำท่วมเลยครับพี่น้องครับ นี่นะ เนี่ยท่อที่น้าใส่ไว้แต่ปีก่อน อ่ะ มาต่อ อ่ะ มาต่อเมื่อกี้นะ นี่นะ น้าโทรศัพท์เข้าครับ โทรศัพท์มีแค่เครื่องเดียวนะ <laughs> น้าโทรเข้าครับ มาดูนะครับ อู้ ข้าวผมหายไปไหนหมดนี่ มีแต่หญ้าเลยตรงนี้นะ อู้ เราไม่ได้เอาจอบไปด้วยนี่ เนี่ย เปิดน้ำเข้าสระครับ เสียดายมากเลยเนี่ย โอ้แสดงว่ามีคนเข้าคนออกนะนี่ โอ้โห ท่วมหมดเลยครับหลังป่านะ นี่ครับโอ้โห น้ำเข้านาครับพี่น้องครับ โอ้ลูกปลากระโดดปั๊บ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 เนี่ยนั่นนะ นั่นนะ นั่นนะลูกปลาซิวนะ โอ้โหแสดงว่าน้ำมาเยอะมากครับ เนี่ยอย่าล้มนะรถ ไหนล่ะ มันกระโดดพี่เองแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ มีอึ่งด้วยครับ นี่นะน้ำมาจากป่านะ ฝั่งนี้ก็เขตของโรงเรียนนะฝั่งเนี้ย แล้วก็ของวัด ด้านหลังนะอ่ะ ไป เดี๋ยวจะขี่ตาม นี่ดูว่าจะขี่ได้หรือเปล่า ขี่ไม่ได้ก็ จบกันครับ <laughs> โอ้โหยูคา เปียกแท้ๆของแท้ครับไม่เหลือ โอ้โหข้าว เนี่ยข้าวเนี่ยผมต้องมาทิ้งเนี่ย เขาเรียกข้าวอะไรนะ ข้าวนก ภาษาบ้านเขาเรียกสเงนะ หรือว่าเขาเรียกไอ้ข้าวอะไรนะ โอ้โหน้ำท่วมคันน้ำเลย เดี๋ยว ลงไหม ลงสักนิดหนึ่ง ลงท่อก่อนนิดนึงครับ มันสูงเกินครับ โอเคนี่นะเวลาเปิดน้ำมันก็ใส่ท่อนี้นะ ลงอีกนิดนึงครับ โอเค ป่าเดี๋ยวไปดูน้ำข้างล่างครับ โอ้หญ้า เยอะเลยครับ อันนี้ไม่ท่วม ท่วมนาแรกนาเดียวนะ อันนี้นาได้ใส่ ให้น้ำไหลหรือเปล่า ปลา ปลายังใหญ่ครับ ไหนเนาะท่อ จำได้ว่าท่ออยู่แถวๆนี้นะ เอา แสดงว่าน้ำไหลอยู่ตัว ตรงไหน มาท่อไม่เจอครับ <laughs> นี่เจอแล้ว น้ำไหลอยู่นะนี่ นู่นนะ นี่นะ หาไม่เจอครับ ไป โอ้ลูกปลาขึ้นลูกปลาขึ้น ลูกปลาขึ้น <laughs> นี่นะโอ้ยหนู เกือบตกน้ำครับนี่เอา ไปฝากแมวนะ ของฝากแมว ไป ต่อไปต่อ เนี่ยเอ้าข้าวงอกไอออกดอกนี่เหรอต้นนี่ เนี่ย ออกแล้วต้นนี่ ปีนี้ไม่ได้ตัดนะ เปลืองน้ำมันครับ <laughs> หรือไม่ได้ตัด เนี่ยตรงนี้ก็ไม่ค่อยงอกนะ โอ้โห ไหลไม่ทัน อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้พอได้อยู่ โอ้โห น้ำพุ แสดงว่าลงนี้ไม่ทันแน่นอนเลย ไหนไปดูสิโอ้ทันอยู่ตัวนี้ นี่ครับ เอาไป โอ้หญ้าไม่ค่อยหนานะ ปลาเตรียมขึ้นครับพี่น้องครับนะ ปลาขึ้นจริงๆครับ โท่เยอะตกน้ำ ท่อเราหายไปไหนวะ นี่ครับท่อ มันตันท่อครับ แล้วมันก็ไหลไม่ทันนะนี่ไง เศษพวกวัชพืชนะ เศษวัชพืชนะครับเข้า เนี่ยนี่ต้นสโหนนะเนี่ยดอกเหลืองๆนะ ไป เราจะไปทางนี้ได้หรือเปล่าไปดูครับ โอ้โหกิ่งอยู่คาอีกแล้วนะ ก้มครับก้ม โอ้โห ไป จะไปได้หรือไม่ได้นะไปดูครับ เพราะว่า น้ำเพิ่งดันนะ ถนนนี้ แสดงว่าถนนนี้น้ำท่วมมาดิครับ ปลาหมอปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอ ปลาหมอขึ้นครับ นี่นะ นี่ มีอะไรอีกไหม ไม่มีนะมีแค่นี้นะแสดงว่าเมื่อคืนขึ้นเยอะนะ เนี่ย มีแต่รอยครับ รอยปลาขึ้นนะ ป่าเดี๋ยวเราไปดูฝั่งข้างล่างต่อ เราจะไปได้หรือเปล่าไปเนาะ ก้มต่ำอีกแล้วครับ เปียกวัดครับไม่เหลือ ไป โอเคหมดแล้วนะยูคา โอ้โหกระรอกกระรอก อันนี้ต้นเขาเรียกอะไรนะ เป็นน้ำไหลแน่นอนเลยแถวนี้ ไป ตรงนี้ต้องท่วมแน่นอนเลย ดูสภาพรู้เลย โอ้โห มันท่วมขนาดนี้เลยนะ โอ้โห ดูอะ ดูอะท่วมขนาดลูกปลายังจะหนีขึ้นแล้วนะ นี่นะโอ้โห น้ำท่วมนั่นน่ะ แมวมาแอบกินปลาครับพี่น้อง แมวก็นกนะ นี่นะ เนี่ยโอ้โห น้ำท่วมเป็นสายเลยนะท่วมบน โอ้โหน้ำใสครับ เนี่ย เห็นลูกปลาเลยนะ โอ้โห นี่ นี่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 ปลาช่อน ตกเด้ออย่าเพิ่งล้มเด้อ <laughs> นี่นะ เต็มเลยครับ ว่าอยู่น้ำมันมาได้ไง ปะ โอ้ท่อมอยู่ข้างล่างผมไม่กล้าไปลงไปเปิดมันลึกมากตรงนั้นนู่นนะ ท่อน้ำลงนานะ มันลึกครับเดี๋ยวไปดูก่อน เฮ้ยลื่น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  อ้าวเดี๋ยวจอดไปดูท่อก่อนครับ จะเห็นหรือเปล่า นี่นะ โอ้เต็มเลยครับ น้ำเต็มเลยครับน้ำเต็ม โอ้เสียงน้ำไหลครับ มาดูมาดู โอ้โห น้ำไหลไม่ทันนะ มันจะขาดไหมนี่ เพราะว่าน่าจะไม่เหลือนะ ต้องมีเปอร์เซ็นต์ขาดแน่นอนเลย แล้วท่อผมก็มองไม่เห็นด้วยครับ นี่ไง ท่ออยู่นู่นครับ มาเดี๋ยวมาเปิดดินออกกัน ลึกไหมเนี่ย ลึกแน่นอนเลย ปลาหมอปลาหมอปลาหมอ ลึกจริงๆครับ มีแต่ลูกปลาหมอเลยครับ ปลาช่อน ได้แล้วครับ <laughs> นี่นะ ไปดูวัวต่อครับผม วันนี้ไม่ได้ตัดหญ้านะ หญ้าผมก็ รอมันแก่กว่านี้นิดนึง ไปเดี๋ยวล้างมือก่อนครับ ไป แต่แรกขี่ได้นะ โอ้โห หลายนาทีแล้วนะครับผม หญ้ามันบางครับ ท่วมตรงนี้นี่เอง เราจะไปได้ไหมเนี่ย พอจะได้อยู่ เฮ้ย เกือบล้ม <laughs> ลื่นนะลื่นนะ โอ้โหหน้าปะทีจะท่วมเลยครับ ดูว่ามีแต่ลูกปลาเลยครับ ปลาครับปลา โอ้โหผมจะไปได้ไหมเนี่ย น้ำท่วมเยอะเลยอ่ะ โอ้โห ถนนตรงนี้ก็ไม่เหลือนะท่วมเหมือนเดิมนะ โอ้โหข้างล่างครับ น้ำไหลไม่ทันนะ นี่นะ ดูครับ ท่วมหมดเลยครับนี่ โอ้ เกือบเต็มถนนแล้วนี่ นี่ครับ โอ้ ท่วมขนาดนี้เลยใส่มองยังไงเนี่ยครับ ตามมาใส่มองครับ เน่ยิ้มแม่
น้ำท่วม
เน่ ดูน้ำท่วม นี่นะ ระบายไม่ทันครับนี่ครับนี่คุณตาแดงนะนี่ครับ นี่
โอ้
โอ้
ไร
โห
บ้านอยู่อันนี้มาดะเนาะ
หาอะไรมาใส่ไม่ได้แล้วครับ
ตอนนี้น้ำ
มีแต่ใส่มองครับ นี่ครับดูครับ
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมนะครับนี่ครับอยู่กับคุณตานะ นี่ อย่าผมยังไม่ได้ถึงคอกวัวเลยนะนี่มาดูน้ำท่วม นี่ครับ โอ้โห นี่ท่อเดียวนะ
เดียว
ต้องใส่อนาคตต่อไปอบตต้องใส่สองท่อแล้วนะ นี่นะดูครับ ส่วนนาผมนะไหนล่ะ เข้าไหม
ปิดแล้ว
ตาปิดบอก
ไม่จนไหลเมียงมันปิดละ
ตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลย ผมจำได้ตรงนี้เลย
นี่
อีปิดได้มันก็เข้าอยู่นะ นู่นอะไรนู่น อ๋อลมมันอยู่แถวๆนี้แหละ เนี่ย
เฮ้ยมันเข้าเงื่อนไหล
ดูครับ เนี่ยฝั่งนู้นน่าจะเป็นนาที่ไม่ได้ทำนาเอ้ยไม่ได้หว่านข้าวไม่ได้หว่านอะไรนะนี่นะ ฝนดีครับเมื่อคืนครับ
ทั้งคืน
ฝนดีจัดครับดูครับน้ำครับ โอ้โห
ฝนดีจัดฝนดีจัด
ฝนดีจัดครับเมื่อคืนครับ นี่ครับ มีแต่ปลานะมองเห็นมีแต่ปลาครับ โอ้โหสุดยอดโอ้โห เนี่ย มันก็ไหลลงตรงนี้ครับมันลัดครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูคอกวัวเราก่อนครับ นี่นะมันก็ท่วมเข้านาเราเหมือนกันครับ นี่นะ เต็มเต็มครับไม่เหลือ <laughs> ดูครับ มันไหลไม่ค่อยทันนะนี่นะ ดูครับนี่ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นนกนะเดี๋ยวซูมมาดูนะ นี่นะ ดูครับนกครับ นี่ นี่ครับเต็มเลยครับตรงนี้เป็นข้าวนาข้าวครับนี่ มาดูปลาครับนี่ครับโอ้โห ไม่รู้ ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ปลามาเล่นน้ำนะตรงนี้นะ ตามองมาใส่เลยตา นะ เดินไปถึงไหนแล้ว นี่นะท่วมหมดเลยครับ ไป เดี๋ยวไปดูคอกวัวเราโตครับ เมื่อคืนน่าจะท่วมกว่านี้นะ เพราะว่าน้ำมันมาแรงครับ ไป 10 นาทีแล้วยังไม่หยุดนะไป นี่นะ มันมีน้ำท่วมมันต้องมีดูมดครับดูรังมดนะนี่ครับ รังมดแดงนะ มดคันไฟครับ นี่ มีลูกปลาช่อนด้วยนะ นี่ ครับ นู่นมุดไปแล้วครับ โอ้โหลูกปลาช่อน โอ้โหแหล่งตกปลาอย่างใหญ่เลยปะ ใส่2 โมงแล้วมั้ง <laughs> เรายังไม่ถึงคอกวัวเลย แรงครับดีจัดขึ้นครับ นี่ฝั่งนี้ก็ท่วมครับนี่ครับ ไม่ใช่ท่วมในที่เดียวนะ หลายที่นะครับ เดี๋ยวนาที่เขาไม่ได้ทำนา ไม่ได้หว่านข้าวไม่ได้หว่านอะไรนะ ท่วมเลย เป็นไหลลงตรงนี้เรามาดูปลาหรือเปล่า นี่นะ ไหลลงปากท่อตรงนี้นะ ไหนอะนี่นะปากท่ออยู่แถวๆนี้แหละ โอ้โห โอ้ ไปพาไปดูตรงนู้นนะ นาเราก็ยังอยู่นะแต่กล้าลงนะ ของเราก็ไม่ท่วมแล้วนะ โอ้โหท่วมเหมือนกันครับ ไม่ท่วมของเขาได้ไงนี่ครับของเราท่วมเต็มเลยนะ ไปไปดูใส่ฟางให้วัวก่อนครับผม โอ้โหท่วมหมดเลยครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับฝั่งนี้ น้ำเต็มเลยครับผม เอ้าวัวเราไปไหนหมดนี่ วัวเราก็ยังอยู่นะ ไม่ได้ไปไหนนะ แต่มันลื่นครับเวลาขี่เข้านะ มาถึงคอกวัวแล้วนะเดี๋ยวใส่ ฟางให้วัวกันนะผม โอ้แสดงว่าเมื่อคืนตกหนักมาก น้ำเข้าคอกวัวหมดเลยครับ นี่นะ อ่ะก็เดี๋ยวใส่ฟางให้วัวกันนะผม ก็ไม่มีอะไรมากมายก็พาดูไร่ดูนา ครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เอ้าหยุดตรงไหนแล้วที่นี่ ตรงนี้ใช่ไหมครับ